สวัสดีครับผมพอกับทีมงาน ทีมงานซอยตัวเองแล้วครับผมกับบ่าวพันธุ์พื้นเมืองครับผม นี่นี่มีเมนูพิเศษพิเศษจักหน่อยครับ เมนูปลาไหลอีกแล้วช่วงนี้ปลาไหลไปกินดูนะครับผม เพราะว่า หาใส่เบ็ดใส่ใส่เบ็ดน้ำหูน้ำนี่นะครับผมปลาปลาไหลใหญ่ครับผม ผัด ผัดเผ็ดปลาไหลผัดพริกแกงแล้วผม เอาพริกแกงใส่ เซฟเป็นโซ่ฝีมือเองครับผม ใส่ พริกไทยสดพร้อมใบกะเพราร่วมกันเลยแนวใดมันที่มันหอม ก็ใส่เบิดครับผม นี่ครับผมนี่ผม ตำเครื่องให้เซฟแล้วครับผม เออ ขวดเอาเลย เราเป็นตากล่องเลยเซฟเป็น ผัดเลยครับเพราะว่าเพิ่น เพิ่นไปเรียนทำอาหารมาแล้ว ครับฝนตกพึ่งเช้าตกเบิดมือ เดี๋ยวจุดเดี๋ยวตกครับมือนี่
น้ำไหมเนี่ย น้ำปะ
โอ้
มันหยอดตรงไหนนี่
บอกว่าจะเอาป่าลงก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม มัน ตัวนี้หน่อยนะครับปลาไหลใหญ่ได้นี่ สองตัว เคยต้มเคยออมเคยต้ม ต้มซั่วต้มหยังมาเบิดแล้วครับ มื้อนี้ผัดลองเบิ่ง
น้ำไหม
นี่เด้
ปิดหมอแล้ว
ใส่พริกแกงให้เป็นเนื้อแดงๆนิดหน่อยครับผม
สีนั่นเป็นแล้ว
อืม สุดยอดไปเลยครับเมนูวันนี้เดี๋ยวรอซิมกันน้ำกันครับผม ครับข้าวแรงอีหลีครับผมมื้อนี้ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินจังซี่แหละ
โอ้จานกินหนึ่งคนเดียวกินรสดี
โอ้สิไปเรียนไปเรียนทำอาหารที่ไหนมาจ๊ะทำไมน่ากินจังเลย <laughs> นี่ครับผม อืมนี่แหละครับใส่พริกไทยสดๆพร้อม คักครับผมเมนูวันนี้ กินกับข้าวสวยร้อนๆให้คักครับผม คำทางบ้านค่ำมากกับมืดรถครับผม
โอ้ผมลืมข้าวผมประชาติแบตเลย
มันก็เลยบ่ค่อยเห็นหุงปานใดก็นี่แหละครับ
ไม่ใช่เม็ด ไม่ใช่เม็ด
โอ้ ฝีมือครับฝีมือเป็นตาแซ่บอยู่ครับผม
เออนี่เค็มหน่อยเลย
ผัดปลาไหลใหญ่
มีน้ำตาลน้ำตาล
ใช่เขาเจ้าเขาเดี๋ยววะ
มาครับมาโอ้นี่ครับ
เออ เออเขาเจ้ากับมีเด้
โอ้แมนแมนนั่นละ
แต่มีนิดเดียวมีนิดเดียวแต่ว่าขอชิมกันเด้อ
อืม อืมเอาไหมครับ
มันยังมันยังเค็มมันมาอยู่ดิ
เข้มกับ
ร้อย
อ่า
สร้าง
เค็ม
สร้าง
พอดี
สามตอนเลยเอาเปรียบนะจักหน่อย
เอารวดครับ
มา
โอ้เดี๋ยวเอ้ย
ลงเด้อบ่เห็นได้หาอย่างนี้
นี่นี่กัดพริกไทยสดใส่น้ำพร้อม
ไปอีแม่เว้ยมาเบี้ย
นี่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 
บอกอยู่
กินกับเขาเบิดมือเว้ย
จะมาอยู่มอข้างไหน
แล้วผม
นี่ครับกัดพริกไทยสดเข้าไปเลย นี่ต้องให้ เสียไม้เบิ้ลซิมให้ได้ครับมือนี่ผัดเผ็ดปลาไหลปลาไหลยักษ์
มันซิมหน่ะกินเลยแหละ กินเลยมาแม่แม่
กัดนะนะมันบ่
เออ ทีนี้มัน มันจะกลมกล่อมเขากันก็ยังกันเลือดแปลงเป็ดละ
มาลองกันนะ
เอาสาย
ตัวกันคักแท้
สายปีต้องให้สายปีมันบอกก่อนให้เบิ้ลซิมก่อนครับผม
ตัวคักแท้
อืม
อืม
มา
เค็มเปียกตึง
อืม
โอ้ยเนี่ยโอ้ยเนี่ยเยี่ยมเลยมันโล
เข้มดีบ่เนี่ย
เค็มอยู่หน่อยนึงพอดีก็เขา
ว่าเขาหน่อย
ลองมันกันนะ
อืมไป
โลโลดีมันโล
เอานี่ครับ ไปบ่าวอา ปึ๊บ
กินจะค้ำนับมือเด้อเธอน่ะ
<laughs> โอ้ยบ่าวพุ่มคำเขาเพิ่นติ๊บเขาอยู่น้ำลานปลาดก้อยไหม สองคำเบิดมาสั่นหมอว่า
โอ้กินของปั่นเนาะ
เขาแซ่บอยู่
เออ
นี่
อ๋อเทียบจัด
เออน้ำเนี่ย เอา
อืม
เอาน้ำ
เพราะบังสนุกเพิ่นถั่วใหญ่เพิ่นอืม
ตัวเท่าไหร่อ่ะ
สอง
สองตัว
สองตัวเลย
ตัวเนี่ยนี่
หมา
โอ้ยว่าตัวใหญ่ไหม
ไม่มากเนาะ
โอ้ยใหญ่เลยแหละจน พอมันหมอถือมาให้เบิ่งห้วย ซื้อไว้เลย <laughs> ตัวแต่ถ้าแม่นต้มกินได้ว่าคืนแห้งสิแซ่บครับผม
ขึ้นในยันหน่อยมาหลายเห็ดเกียร์เห็ดหลามกินบ่ยันหน่อยเครื่องขวดโคกหน่อยละ แต่ซ้ำเสียง
โอ้ โอ้ยตัวเท่าเด็กก้อย อีหลี
เพื่อนหลาม
ข่อยบ่ปล่อยตัว <laughs> จะวันไปอยู่น้อง
แม่นอีป่าคนอยู่สะพานบ่เป็นหน่อย
ทำยังไงครับเบา
แม่น โอ้คักอยู่เว้ย นี่ครับผัดเผ็ด ไปไง กระดูกมันยำยำอะไรครับผม
โอ้แม่นบ่แตกอีนะ เราคิดว่าบ่รู้แล้วห้าขีดมันขึ้นตัวนี้
ตัวหนึ่งเนี่ย
มันบืนป่ะ
บ่ถึกเบ็ด
คือ ใส่สีเบ็ดครับ
ใส่เบ็ดยังงามนี่
ได้เบ็ดได้เลยอันหน่อย
ได้อีเลย
น้อย อืม
กินเคยบ่
หน่อยได้เบ็ดได้เบาอยู่
อืม
มันหิวเลย
อืมจำ
บ่บ่ธรรมดามันฟูน้ำเนาะอันมันหน่อย
บ่ยามนี่มันมันหากินอยู่แล้วนะ
เห็นป่ะ
ใส่บังก็ถึก
ไปฟังครับผม
เอาบ้างไปไปทดสอบเลย
บาย
อ่ะกินข้าวคนหลายๆแบบนี้แซ่บแซ่บที่สุดคือคนหลาย
งานดีๆครับ ให้เลียมือไปเลย
อ๋อยังมานั่งกินสามคนโอ้เดี๋ยวถือเฮ็ดเดี๋ยวๆถือมาหากินได้หลายคนจังซี่นะครับยังแซ่บ
ๆแมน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 เอา
ผู้เดียวมันแซ่บมันได้ก็บ่แซ่บ
บ่เกินสามครับสี่ครับ
<laughs> เศร้าดิ
โอ้ย เนื้อสิแซ่บปานใดก็สร้างกินผู้เดียวมันก็ <laughs> รอๆรอๆอยู่เด้ โอ้หาหมู่กินดีกว่ามันยังมีญาติกันตับญาติกันจังซี่แม่นยังแซ่บ
เท่ามาแห่งคักกูนี่เด้อ
อืม
คิดแล้วกินแล้วเป็นสู้เงินเอาคางกิน
อืม
นี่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 จังซี่
ได้ดีไหมเด้อ นะ
ใส่มันเทมไหนนี่ เข้ากัน
ว่าหมดโลดเนาะ
อืม
ไว้เผ็ดอยู่เด้
เหลือสมุนไพร
อืม
ว่าแม่นได้
มันเป็นน้ำว่านมันก็ได้เด้อฉันว่าไปปล่อยน้ำมาซื้อนี่ได้สี่ตัว
อืมแบบ ข้างทางเลยทางลงสองให้
ยืนเบิ่งบ่ได้ได้แล่นตักกับมันโว้ยบ่ได้เนาะ
ไปยัง
ปลาดุก
ปลาดุกหน้ามันแสบที่สุดเลย
แล้วดุกง่ายเหรอ
ตัวเหลืองๆ
เดี๋ยวแต่มันจะเปลี่ยนสีอะ
เนาะแม่นว่าแม่นเมาแพ้เดียวเดียวกัน
ทางเรือดำคือมุมอยู่
มันคือกันนะไม่ว่าก็ได้
ขน้ำใส่สีดำ
อืม
ว่ามันแต่ขึ้นอยู่กับน้ำมันขึ้นอยู่กับน้ำแต่สังเกตเบิ่ง
น้ำพุ่มเหลือง ปรับสี
กับน้ำกับดินนี่
ทางเรือคือจังปลาดุกเลี้ยงอะเหลืองเต็ม
มีบางอย่างเนาะ ไม่บุญได้มีวันโว้ยนวัดไปสอบบางคืนนี่คือบุญของมาก่อน
เด็กในหัวย่างเนี้ยมีอยู่เลี้ยงอยู่
แบบต้มน้ำปลาร้าเอ้ย
อันนี้ อันนี้
เนาะเห็นนะได้หลายช่องเขาเฮ็ดกันเด้
อืม น้ำปลาดุกต้มน้ำปลาร้า <laughs> คัก
ได้น้อง
ปลาดุกหน้าเฮ็ดจังซั่นมันก็โพดแล้วเบา
ไว้
นี่
มีเมาจะว่าผู้ใดก็ไปโตทาตวงเอาอยู่หั่นพุ่มบ่
เอาปลาดุกหน้าไปต้มน้ำปลาร้าว่าดิแม่
อืมตรงตรงปากคอ
ด้วยกี่นั่นล่ะ
ต้องให้
เออ
นี่ต้มน้ำข้าวปุ้นเดียว
มันมันเปลือง <laughs> มันต้องได้เป็นเจ้าโตมันจะกล้าเฮ็ด
ต้มน้ำข้าวปุ้นนะนะ
ก็บอกขึ้นในบรรทุกตัวใหญ่ครับ
คักคักครับผมแซ่บแซ่บ
ปลาดุกหน้า
อืมตัวใหญ่เด้ สามตัวโลอยู่หรอ
โอ้แซ่บแซ่บครับผมกับเถียงนาไอ้ใหม่ครับผมกับบรรยากาศรายการนี้ครับพอดีฝนเพิ่งหยุดเพิ่งเศร้ากับแนวกิน
เป็นดีกำลังหนาวๆมื้อ
แนวกินนั่นที่หาได้ไม่สดๆร้อนๆครับผมรายการในการอยู่ดีมีแห้งครับสวัสดีครับ
ต้องกินไหม